สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมาอัปเดตกรงแฮมสเตอร์ทั้งสามกรงตรงนี้กันเลยนะคะก็คือวันนี้จะให้ดูทั้งสามกรงเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยก็เอามาไว้ห้องพ่อนะคะก็เริ่มเลี้ยงไว้ที่ห้องพ่อมาสักพักแล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็น tower แบบนี้นะจ๊ะก็จะเป็นกรงอะคริลิกแล้วก็เป็นขนาดมาตรฐานทุกตัวเลยนะอย่างใจแอนเนี่ยเขาบอกว่าต้องแปดสิบเซนขึ้นไปใช่ไหมฟิล์มก็เอาเป็นขนาดแปดสิบให้เขาส่วนพวกเป็น winter white แบบนี้ก็จะหกสิบขึ้นไปนะคะก็ให้เขาอยู่หกสิบเนาะนี่ก็จะมีโมจิกับเทียนหอมน้องใจแอนก็ชื่อจี๊ดนะคะนี่ดูออกกล้องพอดีเลยนะคะโห
โตไวนะ
อันนี้คืออ้วนค่ะไม่โตแล้วอันนี้เรียกอ้วนดู
รอ
ดูดูทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ซนมากเลยอะ
ใช่แล้วฟิล์มอ่ะสั่งอุปกรณ์ให้เขาอ่ะตั้งแต่มกราทุกคนนี่เดือนอะไรแล้วเดือนสามของยังไม่มาเลยนะคะเนี่ยจะได้เปลี่ยนจากให้น้องโมจิก็คือแบบยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะของยังไม่มาสักทีนะคะคือรอแล้วรออีกแต่ว่าปกติเขาก็ไม่ค่อยวิ่งนะคะส่วนใหญ่จะนอนอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้มากกว่านี่ส่วนน้องใจแอนน่าจะเข้าไปที่กระบะฉี่แล้วนะคะชอบไปนอนในนั้นไม่รู้ทำไมคือห้องนี้ไม่ได้ร้อนนะทุกคนเปิดแอร์ตลอดบางทีก็เปิดพัดลมให้แยกด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่นอนในบ้านดีๆแต่นั่นแหละวันนี้เราจะมาทำความสะอาดกรงกันนะคะเพราะว่ากรงนี่คือเละเทะมากแล้วฟิล์มก็เอาอุปกรณ์อะไรเงี้ยไว้ในห้องนี้เราด้วยเดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากกรงเล็กก่อนละกันมาเทียนหอมก็คือมุมห้องนี้อาจจะแบบงงๆหน่อยนะคะเพราะนี่คือห้องพ่อไงอ่ะเราก็จะมาเปิดกรงกันตึ้ง
ที่มีเป็นร้อยไร่เนี่ยมาแอบอยู่ตรงซอกเนี่ยนะ
ใช่ชอบนอนตรงนั้น ปุ๊บปุ้ย
ไม่กัดเจ้าของออกสื่อใช่ไหม
ก็ ไม่กัดแล้วเลิกกัดกันสักพักแล้วนะคะเรารักกันดีทาดา ความอ้วนตุ๊บตับ แล้วก็จากเนี่ยสั่งมาแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ด้วยแต่ว่าก็นั่นแหละรอไม่นานแล้วยังไม่มาเลยเอาบ้านออกมาก่อนบ้านอันนี้คือเปิดฝาได้นะคะคลิปนี้ดูแล้วน่าจะยาวนิดนึง
เออเขาขนเข้าไปไว้ในบ้านเขาหมดเลยเหรอ
ใช่บางทีเราก็ใส่ไว้ให้เขาอยู่แล้วนะแล้วก็อยากจะบอกว่าบางคนน่ะชอบมาเม้นบอกฟิล์มว่าทำไมไม่เลี้ยงรวมกันสองตัวคือน้องอ่ะอยู่หนึ่งตัวต่อหนึ่งกรงเท่านั้นนะคะเพราะถ้าอยู่ด้วยกันอ่ะจะกัดกันได้ถึงแบบเป็นเพศเดียวกันเขาก็กัดกันนะคะถ้าคนละเพศก็ท้องกันง่ายขึ้น เขาบอกว่าแฮมสเตอร์เนี่ยห้านาทีก็ติดแล้วนะทุกคน ไวมากอ่ะมา เก็บบ้านกัน เนี่ยชอบเลื้อหงอาหารไว้ในนี้หมดเลยเรียบร้อยอาหารก็หมดแล้วเดี๋ยวเติมทรายโอ้โห
อันนี้ต้องทิ้งหมดเลยเหรอ
ใช่ฟิล์มจะแบบไม่ขัดแล้วปกติก็คือจะกองกองทรายเขาใช่ไหมให้เอาแบบว่าตัวที่เป็นก้อนฉี่เขาออกแต่เนี้ยคือแบบเปลี่ยนทีเดียวเลยดีกว่าน้องเม่นก็คือยังอยู่บนห้องนะคะแต่แบบช่วงนี้อาจจะมีตีกันบ่อยพอแบบว่าจัดกรงปุ๊บก็เละปั๊บเลยนะคะ
เออรักลูกไม่เท่ากันนะเราอ่ะ
ไม่ห้องนี้ฟิลรู้สึกว่าแฮมสเตอร์อยู่ข้างล่างกับพ่อเนี่ยสบายกว่านะ
อ้าวแล้วเม่นอ่ะ
พ่อเปิดแอร์อันนั้นก็สบายแต่แบบตีกันบ่อยน้องก็คือแบบกินแล้วก็ไม่สนใจฟิล์มเลย อันนี้ไปกับที่แล้วกันจริงๆมีที่ลับฟันให้เขาด้วยนะแต่เขาไม่เล่นเลยทุกคนแต่ถ้าเป็นจีเจแอนอ่ะอันนั้นคือกัดพุนเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่ลับฟันเป็นไม้ไง
ไหนขอดูหน่อย
ลับฟันอ่ะมันแข็งโป๊กเลยเพราะมันเป็นเป็นไม้อ่ะ
โอ้ใช้คำที่รับฟัน
เอ้ยมันคือที่ลับฟันนี่นะคะทุกคนฟิล์มก็ทำความสะอาดกรงแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยเรากำลังใส่ที่รองกรงแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะพอไหมสามกรงนะคะฟิล์มลืมสั่งมาเพิ่ม
ใช่เหรอ
นี่ดูขุดเลย
ทำไมเขาต้องมุดด้วยอ่ะ
เอ้าทำรังไง
พี่มีความรู้สึกไหมว่าแบบ
ว่า
เออแบบเราอิจฉาหนูอะไรเงี้ย
นิดนึง
เพราะห้องเราไม่ค่อยจะกวาดด้วยแล้วดูห้องหนูในห้องกวาดนะ
กวาด กวาดเดี๋ยวนี้ฮีโร่เข้ามาอยู่ด้วยมีแต่ขนอะยันบนเตียงอะ
เหรอโทษแมวเหรอ
โทษอะไรฟิล์มไม่ได้เอามันขึ้นมาแล้วพ่อแล้วเปิดให้แล้วก็บอกสงสารมันมันแก่แล้ว
เนี่ยดูดิรีวิวหนูรีวิวเม่นรีวิวทุกอย่างแต่ไม่รีวิวฮีโร่
ฮีโร่มันแก่จนไม่มีอะไรให้รีวิวแล้วพ่อ
โหใจร้ายเนี่ยถ้าถ้าพ่อเป็นฮีโร่นะพ่อตรอมใจเลยเนี่ยจริงๆอ่ะ
เวอร์มากฮีโร่ตอมใจไม่ได้หรอกชีวิตนี้ยังต้องอยู่กับหนูอีกนาน
เหรอ บอกดิเก็บขี้แมวทุกวันเลย
จริง
อ่ามานี่เลยนะฮะยิ่งเกิดเป็นหนูนี่เขาก็มีความสุขนะ
ใช่แต่ก็อยู่ที่คนเลี้ยงด้วยแหละว่าเลี้ยงเขาดีแล้วก็เลี้ยงถูกวิธีไหมบางคนก็ยังแบบว่ามีภาพจำแบบเออหนูมันคงอยู่รวมๆกันเหมือนดูแฮมทาโร่เยอะไปอะไรเงี้ยที่อยู่กันเป็นฝูงแต่จริงๆคือเขาอยู่แบบหนึ่งตัวต่อหนึ่งกรงนะคะแต่ก็แล้วแต่พันธุ์ด้วยนะอย่างพวกหนูบ้านอะไรเงี้ยเขาก็อยู่เป็นครอบครัวได้นะนั้นอ่ะ
หนูบ้านมีคนเลี้ยงด้วยเหรอ
มี
หนูบ้านนะ
ใช่แล้วก็พวกอะไรนะมันมันเรียกพันธุ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่เป็นหางยาวๆอารมณ์เหมือนหนูบ้านอะอย่างนั้นอะอันนั้นอะใช่ขาวๆหรือไม่ก็สีเทาๆอย่างเงี้ยเลี้ยงแล้วฉลาดนะแบบว่าฝึกได้อันนั้นอะเก่งกว่าพวกนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นกรงของน้องเทียนหอม
ตัวขาวๆป่ะ ดูซนนะเนี่ย
ไม่โซนได้ได้แบบว่าที่รองกรงใหม่ก็แบบตื่นเต้นนิดนึง
อ๋อผิดกินกินไม่
ใช่ใช่
อืมอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้สั่งข้าวโพดเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวให้เขาไว้แบบมุดๆขุ่นๆหน่อย
เออเหมือนแบบอะไรลงไปปุ๊บเขาจะสำรวจเลยนะ
ใช่โอ
อ่ะพ่อถามหน่อยเลี้ยงหนูแล้วได้อะไร
้ ไม่ได้เลยเลยนอกจากเสียตังค์ พ่ออย่าถามดิหนูก็แบบรู้สึกผิดนิดนึงแต่ก็นั่นแหละเอาเขามาแล้วตั้งสามตัว
ได้ความสุขเหรอ
มีตัวหนึ่งของฟิลไงเดี๋ยวฟิลก็เอามาเลี้ยงเองเพราะฟิลดูไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เสร็จแล้วประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเติมน้ำให้เขาทีหลัง
มีความสุขที่ได้เลี้ยงป่ะก็ประมาณนั้นใช่ไหม
อืม ได้เล่นได้เห็นเขานอนแบบตัวดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กแบบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีสัตว์เลี้ยงแบบว่าที่จ่ายเองอะไรขนาดเนี้ยอย่างแมวก็คือพ่อแม่ช่วยจ่ายไง
โอ้แต่น่ารักนะ
เย้ เนี่ยไม่ค่อยกัดกันแล้วก็แบบน่ารักขึ้นเยอะ
แล้วถ้าเมื่อก่อนนะ
โอ้อย่ายุ่งเลย
เลือดสาดอ่ะ
โอ้ดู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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยชอบเมื่อกี้ชอบเมื่อกี้
เอาไปเอาไปลงไปก่อนเลย
ตัวก็สั้นๆลงไปดิ้นเลยอ่ะ
ไม่มุดแล้ว
ไม่หมดแล้วไปละ
แต่เมื่อกี้แบบเล่นกับเขาเยอะไงแบบผิดกลิ่นตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
นี่เขาชอบมุดแบบว่าอยู่ข้างในอย่างนี้
เพราะว่าเขาขี้สงสัยนะ
ใช่เดี๋ยวอาหารกับน้ำค่อยใส่ให้เขาเดี๋ยวเรามาดูอีกกรงนึงต่อ อ่ะกรงนี้ก็คือเหลือแค่จักรที่ฟิล์มยังไม่ได้เปลี่ยนมันอาจจะดูเล็กนะคะแต่จริงๆน้องก็ไม่ค่อยได้วิ่งหรอกอย่างนี้ก็คือนอนอยู่ข้างในบางทีก็จะนอนอยู่หลังตัวที่เป็นเหมือนห้องอาบน้ำให้เขาอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็คือสั่งขนาดแบบความหนาสี่มิลเผื่อแบบน้องแมวขึ้นกรงอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่แอ่นแล้วก็ไม่ตุบลงมา กรงเนี้ยอาจจะดูแบบของน้อย น่าจะเป็นเพราะแบบการตกแต่ง เดี๋ยวฟิล์มจะทำใหม่อยู่นะคะ
บ้านเขาน่ารักอะ
ใช่ สั่งวาดมา ฟิลเป็นคนแบบว่าเลือกสีนะจริงๆแล้วอะตัวบ้าน
แล้วใครจ่าย
ก็ไม่เห็นใจก็น่าจะเป็นฟิล์มนะ แล้วก็ไม่เลี้ยงแล้วด้วยเนี่ย ก็อยู่กับน้องฟิล์มแทนนะจ๊ะ อยู่กับพี่ฟิล์มสิ น้องฟิล์มไม่ได้ <laughs> อ่ะนี่
สีเดียวกันปะ
สีเดียวกัน สีธรรมดา
อ้าวถ้าไม่ธรรมดาเป็นแบบไหน
ก็จะมีสีขาว สีออกครีมๆอะไรอย่างงี้ไหม มันมีหลายชื่ออะสีอะแต่ฟิล์มก็เรียกไม่ถูกนะคะ ฟิล์มเลี้ยงให้เขาดีแบบก็พอจบ
ไม่ค่อยอยากรู้อะ ปัญหามันจะเยอะนิดหนึ่งนะพ่อเป็นคนขี้สงสัยหนูพวกเนี้ยเขาจะมีเชื้อโรคเหมือนหนูบ้านไหม
ก็สามารถมีได้ ถ้าแบบฟาร์มเลี้ยงมาไม่ดีอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือแบบ
ก็เหมือนเม่นอะที่แบบเป็นไรอะไรเงี้ย
แต่พ่อมองว่าอันเนี้ยเขาเป็นสัตว์เลี้ยง
อือหือ
เนาะสัตว์เลี้ยงกับไม่ใช่สัตว์เลี้ยงมันต่างกันนะอย่างหนูบ้านอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ อย่างหนูบ้านเขาก็จะเกิดจากแบบตามที่ที่แบบว่าไม่ได้คุณภาพแบบมันไม่ได้สะอาด
สกปรก อืมอืม
แต่อย่างพวกเนี้ยเขาก็ยังอยู่ในฟาร์มที่แบบว่าเพาะมาแล้วก็เลี้ยงในกรงไง
ใช่ เนาะ
ก็น่าจะเรื่องเชื้อโรคอะไรเงี้ยน่าจะน้อยกว่า
เนาะเพราะคนเลี้ยงกัน
เยอะ
หลากหลายนะน่าจะไม่มีอันตรายใช่ไหม
ใช่ ยิ่งมาจากฟาร์มอ่ะก็โอเคอยู่ ถ้าเลือกฟาร์มดี
ครับใครมีข้อมูลตรงนี้ก็แจ้งกันด้วยแล้วกันแต่พ่อมองว่าเขาน่าจะไม่มีแบบเชื้อโรคหรืออะไรอย่างนี้หรอกเพราะว่าคนเลี้ยงกันเยอะมาก
ๆอืม ใช่
เนาะทั่วโลกด้วยนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะพ่อไปเห็นคอนเทนต์แบบเมืองนอกอะที่เอาน้องแฮมสเตอร์มาแบบเดินแข่งกันที่เป็น
อ่า
Squid Game หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมากเลยนะ
อืม พ่อติดใจทุกคน
เออพ่อติดใจเลยครับพ่อชอบนะครับคือเราไม่ได้ไปทำร้ายน้องนะแต่แบบเออน้องก็มีความน่ารักที่แบบสามารถผ่านด่านดุกดิกเดินข้ามโน่นข้ามนี่เออน้องน่ารักดีนะครับ
น้องน่ารัก ใช่ อันนี้คือแบบว่าเห็นที่รองกรงยังสะอาดอยู่เลย เดี๋ยวอันนี้ต้องกรองแล้วก็เก็บมาใช้ เพราะว่าน้องไม่ค่อยทำสกปรกทุกคน
ตัวเขาเล็กกว่าตัวโน้นนะ
ใช่ ขนาดมีลูกแล้วนะ แต่เขาบอกว่ายิ่งมีลูกเขาจะโทรมและอายุสั้นมั้ง
อายุเขาอยู่ได้นานแค่ไหนนะ
สามปีประมาณสามปี
อ๋อยังเหลือตั้งปีกว่าเอ้ยไม่ได้จดใช่ไหมว่าเอาเขามาวันที่เท่าไหร่
ของฟิล์มเอามาพร้อมกันก็น่าจะมิถุนาปีก่อน โอ้เม่นแมงรักหรือเปล่าเนี่ยอ๋อ
อันนั้นอะไรอ่ะอ๋ออึเขา
เออนะไม่ค่อยเข้าห้องน้ำแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกองมันไว้
เอาแล้วตอนนี้ใส่อะไรให้เขาแล้วพี่ฟิล์ม
ใส่เป็นห้องอาบน้ำนะคะกำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะย้ายมาไว้ข้างหน้าแทน ได้เห็นเขาบ่อยๆนี่
โอ้ยังซนอ่ะจริงๆ
เออ จิ๋วแต่แจ๋ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ใช่ไหมมุมที่พ่ออยากเห็น ให้มุดข้างหน้านี่เป็นนี้นี่นี่นี่
เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเข้าไปสำรวจในนั้นแหละ
ใช่
ไปยัง
กำลังไป
เข้าไปแล้วเห็นไหม
อะไรอะ ซังข้าวโพดที่เธอไม่ค่อยเล่นไง แล้วก็อันนี้ที่เราแยกไว้ก็ให้เขาเลย เติมเพิ่ม ที่รองกรงก็คือใส่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มอีก
จริงๆแฮมสเตอร์เขาเลี้ยงเขาใช้อุปกรณ์แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะแค่นี้แหละหลักๆ เนื้อที่กว้างๆ มีที่รองกรงถ้วยอาหารถ้วยน้ำทรายอาบน้ำของเล่นนิดนึง จบ
แล้วเขาไม่เหงาอ่ะเขาอยู่ตัวเดียว
ราคา ไม่เหงาเขาเป็นสัตว์ที่แบบว่าสันโดษห่วงถิ่น อายุครบประมาณยี่สิ ยี่สิบห้าสามสิบ วันก็คือแบบเหมาะกับการแยกกรงแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่ด้วยกันนานกว่านั้นอาจจะมีการกัดกันได้ เขาจะเริ่มหวงถิ่น
พูดนี้ใช้คำว่าห่วงถิ่นนี่เหมือนเขาจะดุมากและตัวใหญ่มากนะ
เขาก็ตัวแค่นี้ทุกคนนั่นแหละเรา
ตัวขี้กระป๊อตหนึ่งห่วงถิ่น
ใช่กัดกันโหดนะขนาดกัดเรายังขนาดนี้กัดกันเองแล้วเนี่ยเขาก็แค่นั้นนะทุกคนเก็ตไหม
เออใช่ใช่
เออมันก็น่าจะแรงอยู่
อ่ะสรุปว่าอยู่ตัวเดียวมีความสุขแล้วว่างั้น
ใช่มีเนื้อที่กว้างๆไม่ต้องแบ่งใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าพันโลโบก็จะแบบอยู่ด้วยกันเป็นฝูงแต่ว่าต้องมาจากคอกเดียวกันนะอะไรเงี้ยนะ
อยากเห็นแบบนั้นน่ะ
แบบนั้นฟิล์มเคยถ่ายให้ดูตอนไปจตุจักรอยู่เขาจะแบบเป็นตัวขาวๆตัวเล็กกว่าพวกพันอย่างนี้อีกนะแล้วเขาก็จะอยู่กันเป็นก้อนๆเดี๋ยวให้
กระจุกเลยเหรอ
ใช่เป็นกระจุกเลยแบบนอนทับๆกันอ่ะเดี๋ยวให้พี่เมย์แบบ insert รูปให้ประมาณนี้จบอืมอ้าว
เสร็จละ
ลืมจักนี่หว่าจักไปไหนจักตกแต่งไว้ก่อนละกันเพราะ
ไหนขอดูหน่อย
จากเขาอันนี้เหมือนจะสิบห้าเซนหรือเปล่า
เล็กไปเหรอ
เขาน่าจะต้องสิบเจ็ดขึ้นมั้ง
อืม
ต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่ว่าโมจิไม่วิ่งเนี่ยชอบไปนอน
นี่บอกว่าไม่วิ่งนะครับนี่เป็นไงเข้าเลย
เข้าไปดม
ออกไปสำรวจของใหม่มา
ใช่ เนี่ย
จริงๆนิสัยเหมือนอะไรรู้ป่ะก็เหมือนแมวที่บ้านเรานะอะไรมาใหม่ปุ๊บเขาจะดมเขาจะสำรวจกันก่อน
ก่อนอีกรอบ
ในที่อาบน้ำกลายเป็นที่นอนเขาไปแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
ผมพ่อจะบอกมาอยู่ห้องนี้นะเพราะกัดแบบ
กัดกรงเพราะเขาเครียดตอนซื้อมารอบแรกไม่เคยกัดนะตอนได้กรงมาใหม่
โอ้นี่กัดแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าแต่แปลกนะกรงเนี่ยกัดไม่เข้านะ
กัดไม่เข้าเพราะมันหนาสี่มิล
จริงๆได้ยินเสียงแทะแป๊ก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 พ่อก็เดินมาดูเนี่ยกรงไม่มีสลายเลยอ่ะแบบโอ้โหกรงอยู่ดีเลยอ่ะ
ใช่แต่ถ้าสามมิลสองมิลอาจจะแบบ
หนาจริงครับ หนีไปแล้ว
แต่น้องสองพันห้าอยู่ด้วยกันก่อนขอเชยชมความน่ารักอีกนิดนึงก่อนก็ว่า
ตัวเขาอยู่ไหนเนี่ย
ตัวเขาอยู่นี่
โอ้โห
เพิ่งหายติดสัตว์มั้งกลิ่นไม่ค่อยแรงแล้วที่กรง
ใช่เหรอ
เขาติดสัตว์ด้วยนะ
อ้าว
เขาจะแบบ
นี่ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียติดสัตว์ไงเวลาติดสัตว์อะแล้วฟิล์มเกาตูดเขาอะเขาจะเหมือนแมวเลยนะหลังจะโกงโกงตูดจะตั้งตั้งหางจะชี้เด่เห็นนะเห็นหางอะดิ้งดิ้งดิ้งนะเคยให้แม่เกาตูดให้เขาแบบอุ้ยแปลกๆเขาก็ลูบๆตูดเนี้ยเขาก็จะโกงโกงขึ้นมา
อื้อหือ
ดูสิทุกคน นี่ถ้วยอาหารเขาก็คือเป็นเซตมินิมอลเหมือนเดิมนี่นะคะแต่ว่าจะเปลี่ยนอาหารให้เขาด้วยช่วงนี้ดูเบื่ออาหารกันหรือเปล่าเด็กๆเนี่ยเขาชอบปีนขึ้นมาอยู่ตรงหลังคาแล้วเขาก็จะไปกัดกัดกัดออกมาทำไมเอาออกมา สไลด์เลย เอ้าเข้าไปวิ่ง
อื้อหืออยากคิดอ่ะ
ใช่จากที่เหมาะกับเขาก็คือไซส์ยี่สิบสี่ขึ้นไปนะคะอันนี้เหมือนฟิล์มจะสั่งมายี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดนั่นแหละจะใหญ่ๆหน่อยเวลาวิ่งก็จะแบบหลังไม่อานตูดไม่แบบสายดิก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 
ทำไมเม่นไม่ซื้อกรงใหญ่ๆอย่างนี้มาให้เขาอ่ะ
โอ้พ่อเขาไม่ออกมาเดินเลยแต่บางคนก็บอกว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่ว่าประมาณนี้ก็มาตรฐานแล้วหกสิบเซนแต่ฟิล์มก็รู้สึกว่าฟิล์มไม่เคยเห็นเขาออกมาเดินเลยจากก็นานๆทีจะเห็นวิ่งบางคนก็บอกว่าเขาจะวิ่งตอนเรานอนฟิล์มก็ตื่นมาฟิล์มก็เห็นเขาแบบ
ใช่เหรอ
<laughs> เดินออกมาหาของกินมากกว่าไม่ค่อยวิ่ง
แล้วกลับไปนอนเหรอ
อืมของกินไม่มีก็กลับเข้าไปนอนไม่วิ่ง
นี่ออกมาแล้ว
พ่อลองจับเขาดู
ไม่เอา
พ่อลองจับเขาสิเขาจะน่ารัก
หนูกับพ่อนี่เจอกันประจำแหละเจอกันบนฝ้าบนบ้านเนี่ยแล้วก็ดักออกมา
เอ้ยทำน้องร่วง อ๋อ
ทรายนี่กระปุกเท่าไหร่เนี่ยฟิล์ม
ฟิล์มจำไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยเอาไว้เติมไงเผื่อบางทีแบบเติมเติมให้เขาทรายหมดเดี๋ยวต้องออกไปซื้อแถวบ้านมีร้านขายทรายอันนี้อยู่ได้แค่นี้เองน้องจี๊ดอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูตอนเขาอยู่ในทรายกันทุกคนนี่เอาไปใช่ทรายไหม
อืมของใหม่อืม
ต้องมุดต้องมุดต้องขุดหน้าทู่เลยจริงๆเหมือนต้องปิดฝาอะไรเงี้ยเขาจะเขินๆดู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 
อืม
ถู เดี๋ยวเทอันนี้ให้เขาด้วยนะคะสั่งข้าวโพด นะเดี๋ยวต่อไปอันนี้น้ำมีอยู่เดี๋ยวก็เดี๋ยววางขวดน้ำให้เลยแต่ว่าอีกสองตัวเดี๋ยวค่อยไปเติมน้ำให้เขา น้ำหยดใส่หัวหรือเปล่าถึงขั้นตอนใส่อาหาร
ตัวนี้ชอบกินอะไรเป็นพิเศษ
เหมือนจะชอบทุกอย่างเลยอะพ่อ
นี่คืออะไรอ่ะ
ข้าวพองอะพ่อ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ถ้ายืนก็คือที่หนึ่งเอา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 มือค้ำก่อน
เฮ้ยอมหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่เอาเอาไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหมันใหญ่มากเลยนะฟิล์มเมื่อกี้อะ
ใช่ครับเขาอมเข้าไปแล้ว อ่ะอ่ะให้ให้ให้อมดีๆเอา
โอ้โหอย่างน่ากลัวเฮ้ย
ตาถลนเลยน้องยัดเข้าไปเยอะเกิน
กลัวใครแย่งอยู่ก็อยู่ตัวเดียวเนี่ยเอ้าเอ้าติดติดหรือเปล่าน่ะเฮ้ย
เขาไหวนะหมดแล้วพอจบ
เฮ้ย
จะหาอีกแล้วนะ
โอ้โห
อ่ะ หนมเอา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 
อะไรกันครับ
เอาเอา
นี่คืออะไรอ่ะ
หนมปังแผ่นครับ
อัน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 นี้อมได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าอมได้ไหมแต่ว่า
อย่าอมเลยลูกเอ้ย
ยังไม่ให้เข้านี่นะห้ามเข้าเอาไปไหนเอาไปไหน
อืม
หาของกินไปแอบนะแอบพยายามนะถ้าหักครึ่งนะหันหลังให้กลัวเขิน กำลังยัดนะ
โอ้โห
แต่ว่าอันนั้นน่าจะแบบยัดได้แค่ครึ่งเดียวเหมือนเคยเห็นว่าอีกซีกนึงก็เหลืออยู่ในนั้นแหละตลอดเลย
อ๋อกัดใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรธัญพืชต่างๆ
อาหาร เอช หนึ่ง เอช สอง นี่
เหมือนพวกธัญพืชใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็คือ
เออเป็นหนอนด้วย
จะครบสารอาหารเขาเลยแต่ว่าใกล้หมดแล้ว
ฟังก์ชันเขาเยอะฮะอันนี้อะไรเนี่ย
ผักต่างๆ
ป๊าด เฮ้ยดูแลสุขภาพตัวเองถึงขนาดนี้เลยปะเนี่ย
ฟิล์มไม่กินผัก
นี่อะไรอ่ะ
เป็นผักอบแห้ง
ป๊าด
กรอบๆผลไม้ผลไม้ผลไม้
นี่อะไรเนี่ยเยลลี่เหรอ อืม
แต่ต้องเหลือให้ฝั่งโน้นด้วย
จะออกมากินไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยต้องพยายามถ้ามันไม่ไหวอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้โหชุ่มปุกเลยพ่อมันพยายามมันพยายามอยู่มันพยายามอยู่วันนึงวันนึงนึงวันนึงวันนึง ไม่
โอ้โห
แป๊บนึงอ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ชิ้นนั้นมันใหญ่กว่าปากเยอะมากเลยนะทำไมหนูเขาตะกายอย่างเงี้ย
ไม่เขาจะอมอมไว้นี่คือ <laughs> นี่เดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวก็ได้กินของกินอันใหม่อีก
เอาจะทำไงล่ะทีนี้
มันตรงนี้ก็หอมแต่ในปากก็ยังอยู่
อ๋อแค่กัดไว้
ใช่เขาจะกัดเป็นชิ้นไว้ แต่หาที่ซ่อนแล้วน่ะ
อยู่ก็อยู่ตัวเดียว
อันนึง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 อย่าเพิ่ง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 
ปล่อยไว้เถอะ <laughs> เหินไม่สกไกลเลย ห่วงของเปล่า
ใช่เขาหวงของอันนี้เพิ่งขอขอก่อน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 ได้ไหมเออค่อยๆกัดอย่างเงี้ยอ่ะ มันแข็งไงเออ อันนึงต้องช่วยกัน
อ๋อพอกัดเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะอมไว้ในปากใช่ป่ะ
จะอมใช่แต่พอเหลือชิ้นประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็อมใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องฝากอาหารในนั้นนะเดี๋ยวยังมีของ
นี่ไงหอมแล้วหอมแล้ว
ใช่เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะทำไงดีกับของในปากอ่ะประมาณนี้สำหรับกรงนี้นะคะก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มแต่ก็ยังเหินไปมาอยู่แบบนี้สักพักใหญ่ๆเลย
ดูดิชีวิตวุ่นวายอ่ะ
แบบไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ไหนไงเดี๋ยวเราเขาขึ้นมาเดี๋ยวฟิล์มต้องเอาออกก่อนนี่ก่อนอันนี้ก่อนเหินตามขนมนี่แล้วอ่ะอันนึงอันนึงอย่าเพิ่งเออ
สงสัยจะอร่อยไง
ใช่ใช่อ่ะดมในนี้ก่อนเออเดี๋ยวไปเอาในนู้นต่อนี่ก็ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเขาเดินผ่านเขาก็ได้กินเดี๋ยวเขาก็เอาไปเอง บางทีก็ต้องช่วยกันหน่อยดูดู
อันนี้คือยังไม่ได้กินใช่ไหม
อย่าง
แค่เก็บไว้ตรงกระพุ้งแก้ม
ใช่แล้วก็จะไปกินในที่ที่เขาคิดว่ามันปลอดภัยอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค
ก็เราแบบตุนขนมไว้ก่อน
กรงยังเข้าออกเองไม่ได้เลยยังไม่ปลอดภัยอีกเหรอเนี่ย ด้วยความเป็นสัตว์อะนะ
นี่แหละ ใช่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูถ้วยนี้กันบ้าง
สีสีฟิล์มเคยกินไหม
มันเหมือนเยลลี่คนเลยพ่อแต่หนูไม่เคยกินกลิ่นมันแปลกๆพ่อชิมดิหนูว่าถ้าหนูกินได้เราก็กินได้แหละ
อ้าว ไม่ลองชิมดูเหรอ เออนะ
ใช่
เพราะหนูกินไปยังไม่เป็นไรเลย
งั้นเรากินไปก็น่าจะเป็น เพราะเราไม่ใช่หนูไง
อันนั้นอยู่ได้ประมาณกี่วันนะที่ตักให้เมื่อกี้อะ
วันเดียวก็น่าจะหมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
หืม วันเดียว
ใช่น่าจะ
เฮ้ยตัวแค่นี้มันจะกินวันเดียวหมดได้ไง
ก็เดี๋ยวดูสิอาจจะมีเกรงบ้างนิดหน่อย
เขินอยู่ปะ
เขินอยู่แต่ว่าถ้วยก็คือใหญ่มากอ่ะแต่ว่าถ้าเทียนหอมอ่ะอันนี้กินเลย นี่ครับน้องเทียนหอม อืม อืม ดมดม น้องบอกแปลกที่แปลกตาคือเลี้ยงหลายตัวแล้วแบบใช้เวลาอยู่ตรงนี้เกือบชั่วโมงตลอดเลยนะคะเวลาจะแบบจัดกรงเก็บกรง แล้ววันนี้นะคะฟิล์มก็ได้มาอัปเดตกรงแฮมสเตอร์ของฟิล์มนะคะทั้งสามกรงเลยนะแล้วก็ถ้ามีแบบว่าพวกอุปกรณ์ของตกแต่งมาใหม่ปุ๊บเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาอัปเดตเพิ่มนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากให้ฟิล์มมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย